สวัสดีจ้าเด็กๆครูกุ้งมาแล้วนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูจะมาสอนเรื่องใหม่กันแล้วนะ อยากรู้ป่ะเรื่องอะไร เอาก่อนอื่นครูถามก่อน เมื่อวานหนูทำเขียนในรูปการกระจายได้ใช่ไหมคะ เพราะครูตรวจงานของหนูแล้วแหละ ก็ถูกกันทุกคนเนอะขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่ช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ อ่ะพร้อมไหม มาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า การเปรียบเทียบจำนวนนับ 11 ถึง 20 การเปรียบเทียบจำนวนคือ การนำจำนวนสองจำนวน มาเปรียบเทียบกัน เพื่อหาคำตอบว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่า น้อยกว่า เท่ากัน หรือไม่เท่ากัน มาดูเครื่องหมายการเปรียบเทียบกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเท่ากับ กับไม่เท่ากับ ซึ่งเด็กๆพอเข้าใจกันเนอะว่าตัวเลขไหน ถ้าตัวเลขเหมือนกันก็จะมีค่าเท่ากัน แต่เลขไหนไม่เหมือนกันก็จะมีค่าที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะใช่เอามาดูเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ ถ้าคำว่าเท่ากับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือจะมีเส้นแนวนอนอยู่สองเส้น แต่ถ้าคำว่าไม่เท่ากับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ก็คือมีเส้นแนวนอนสองเส้นแล้วก็ตัดด้วยเส้นเฉียงหนึ่งเส้น อันนี้คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ มาดูการใช้เท่ากับเราจะใช้ในกรณีที่จำนวนทางซ้ายและจำนวนทางขวามีค่าเท่ากัน ไม่เท่ากับ เราจะใช้ในกรณีที่จำนวนทางซ้ายและจำนวนทางขวามีค่าไม่เท่ากัน มาดูนะ เครื่องหมายเท่ากับแทนคำว่าเท่ากับ เช่น 15 เท่ากับ 15 เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า ถ้าเครื่องหมายเท่ากับเราจะใช้ในกรณีที่ ตัวเลขทางซ้ายกับทางขวามีค่าเท่ากันใช่ไหมคะใช่ ดังนั้นเราจะต้องเขียนสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือเส้นแนวนอน2เส้น ต่อไป เครื่องหมาย สัญลักษณ์ขีดแนวนอนสองเส้นมีเส้นเฉียงตัดแทนคำว่าไม่เท่ากับ เช่น 13 ไม่เท่ากับ 17 ก็คือ ตัวเลขจำนวนตัวเลขทางซ้าย ไม่เท่ากันกับจำนวนตัวเลขทางขวา หรือ จำนวนตัวเลขทางขวา ไม่เท่ากับจำนวนตัวเลขทางซ้าย เราก็ต้องใช้เครื่องหมายสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือเส้นแนวนอนสองเส้นตัดเส้นเฉียง หรือแทนคำว่าไม่เท่ากับนั่นเองนะ อ่ะต่อมา มาช่วยคุณครูนับ ตุ๊กตา หมีกับรถบรรทุกกันดีกว่านะ ว่ามีจำนวนเท่าใดอ่ะพร้อมแล้วนับกันเลยจ้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มีเท่าไหร่คะ อ่ะ14จำไว้นะว่ามีเท่าไหร่ต่อไปรถบรรทุกจ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ้าวหมีมี14รถบรรทุกมี14ดังนั้นเท่ากันไหมลูก อ้าวเท่ากันเราจะไม่เขียนยังไง ตุ๊กตาหมี14ตัว รถไฟ14คัน จำนวนตุ๊กตาหมีเท่ากับจำนวนรถไฟ ดังนั้นเราจะเขียนสัญลักษณ์ว่า14เท่ากับ14เก่งมาก อ้าวต่อไป รูปภาพที่2รูปภาพที่2ก็คือ ฝั่งนี้ก็คือเกมกด ฝั่งนี้ก็คือ รูบิก เด็กๆช่วยคุณครูนับด้วยนะคะอ่ะเรามาเริ่มนับ เกมกดก่อนลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อ่ะมี16ต่อไปรูบิกมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็13เท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่ากันแล้วอันไหนมากกว่าลูก ไหนลองตอบครูซิไหนมากกว่า เกมกดหรือรูบิกลูก ใช่เกมกดมากกว่าอ่ะเรามาดูที่ครูเขียนให้อ่ะเกมกดมี16เครื่องรูบิกมี13ชิ้น ดังนั้นจำนวนเกมกดไม่เท่ากับจำนวนรูบิกเราจะเขียนสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือ16เครื่องหมายไม่เท่ากับตามด้วย13นะ ต่อมา หลังจากเราได้เรียนรู้เครื่องหมายกันแล้วเนี่ยเราลองมาฝึกใช้เครื่องหมายเท่ากับหรือไม่เท่ากับกันดีกว่านะ มาดูซิครูให้อะไรไว้เอาข้อที่1เรามาช่วยคุณครูทำด้วยนะ พร้อมยังพร้อมยัง เดี๋ยวครูขอตัดนี้แป๊บหนึ่ง ข้อที่1 13ครูเว้นว่างไว้13เราจะใส่เครื่องหมายอะไรดีนะ13กับ13มีค่าเท่ากันไหมลูก มีค่าเท่ากันดังนั้นเราจะต้องใส่สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือเครื่องหมายเท่ากับหน้าตาเป็นยังไงนะลูก มีกี่ขีด2ขีดเส้นแนวนอนแนวตั้ง เส้นแนวนอนเก่งมากใช่เลย มาดูตัวหนังสือเท่ากับจ้ะต่อไปข้อ2ข้อ2ครูให้เลขนี้มา เลข12กับเลข14อันไหนมีค่าน้อยกว่า12 14ลูกใช่12ดังนั้นเราจะต้องใช้เครื่องหมายอะไร ใช่เครื่องหมายไม่เท่ากับก็คือมีเส้นแนวนอน2เส้นแล้วก็มีเส้นเฉียงตัดใช่ไหมคะ อ้าวใช่ถูกต้องเก่งมากจ้า ตัวหนังสือก็คือไม่เท่ากับ ต่อมา ข้อที่3อ้าว ฝั่งซ้ายมือเป็นจำนวนเต็มฝั่งขวามือก็คือการเขียนในรูปกระจายอ้าวได้ป่ะได้ไหม10บวก5ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก10บวก5ได้เท่ากับ15ดังนั้น14กับ15เราจะใส่เครื่องหมายอะไรลูก ใช่เครื่องหมาย ไม่เท่ากับนั่นเอง เก่งมากเลย ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่4ฝั่งซ้ายมือครู ให้รูปการกระจายมา10บวก6ได้เท่าไหร่10บวก6ได้16นะ10บวก6ได้16ฝั่งขวามือครูให้เลข16มาดังนั้นเราจะต้องใช้เครื่องหมายอะไรลูก ใช้เครื่องหมายเท่ากับก็มีเส้นแนวนอนสองเส้นเก่งมากเลยจ้าตบมือตัวเองหน่อย ง่ายไหมคะเด็กๆง่ายนะอ่ะเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะแบบฝึกหัดง่ายมากเลยแบบฝึกหัดเนี้ยใช้เล่มเดิมนะคะเปิดไปที่หน้า67นะ67ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับและเครื่องหมายสัญลักษณ์ เท่ากับหรือไม่เท่ากับแสดงการเปรียบเทียบจำนวนในช่องว่าง ตัวอย่างเขาให้มาแล้วนะว่าวิธีการเขียนเนี่ยหนูจะเขียนอย่างไร บรรทัดแรกหนูจะเขียนเป็นตัวหนังสือ บรรทัดที่สองหนูจะต้องเขียนสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ดังนั้นเนี่ยบรรทัดที่1กับบรรทัดที่2มันจะต้องมี ความหมายเหมือนกันนะเข้าใจไหมคะอ่ะเข้าใจแล้วหนูลงมือทำเลยนะคะเสร็จแล้วก็ส่งครูนะคะบ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆครูกุ้งมาแล้วนะคะวันนี้วิชาคณิตศาสตร์คุณครูจะมาสอนเรื่องใหม่กันแล้วนะอยากรู้ป่ะเรื่องอะไร เอาก่อนอื่นครูถามก่อนเมื่อวานหนูทำ เขียนในรูปการกระจายได้ใช่ไหมคะเพราะครูตรวจงานของหนูแล้วแหละ ก็ถูกกันทุกคนเนอะขอบคุณผู้ปกครองด้วยนะคะที่ช่วยกันดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ อ่ะพร้อมไหม มาดูซิว่าวันนี้ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า